สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา บี วาย ดี บริษัทแม่จากประเทศจีน เตรียมเข้ามาเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ในช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ สำหรับการเปิดแบรนด์อย่างเป็นทางการในไทยครั้งนี้ BYD บริษัทแม่จากประเทศจีน ได้จับมือกับทายาทรุ่นที่ สาม ของกลุ่มสยามกลการ และได้ลงทุนร่วมกันอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาท โดยการตั้งโรงงานผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาในประเทศไทย โดยใช้ชื่อว่า BYD Thailand และล่าสุดได้มีข่าวความคืบหน้าของรถยนต์รุ่นแรกที่ BYD Automobile Thailand ที่จะเปิดตัวในไทยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ คือรุ่น BYD Dolphin ภายใต้รหัส อี เอ วัน ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคู่แข่งกับ Ora Good Cat โดย BYD Dolphin จะสร้างบนพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้า BYD e-Platform สามจุดศูนย์ ในด้านมิติตัวถังรถของ BYD Dolphin จะมีความยาว สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร มีล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง สองศูนย์ห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ซึ่งขนาดของ BYD Dolphin ถือว่าใกล้เคียงกับ Ora Good Cat แต่จะสั้นกว่าและแคบกว่าเล็กน้อย ในด้านงานออกแบบภายนอกของ BYD Dolphin จะมาในสไตล์ตัวถังแบบ เอ็ม พี วี ใช้สีแบบ ทูโทน ด้านหน้าเรียบง่ายด้วยชุดไฟแบบ แอล อี ดี ในโคมโปรเจคเตอร์ล้อมเส้นไฟ Daytime Running รวมไปถึงกระจังหน้าแบบปิด ด้านบนพิมพ์ลายสลับไปมา ส่วนด้านท้ายจะมีเส้นไฟ แอล อี ดี ไขว้กันไปมา เพราะมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ให้มาด้วย ส่วนหลังคาจะเป็นแบบกระจก Panoramic Glass Roof พร้อมม่านบังแดด ด้านงานดีไซน์ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin จะติดตั้งชุดแผงมาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด ห้า นิ้ว คาดแถบสีเงิน ฝังช่องแอร์ทรงกลม พร้อมมือจับประตู ออกแบบคล้ายครีบโลมา พวงมาลัยแบบ สาม ก้านท้ายตัด พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน เพื่อควบคุมจอ อินโฟเทนเมนต์ แบบระบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว ซึ่งหมุนจอได้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ พร้อมลำโพง หก ตำแหน่ง ส่วนเบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ต ทรง bucket seat ส่วนสีภายในจะตกแต่งแตกต่างกันไปตามสีของตัวถังภายนอกรถ สำหรับในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ BYD Dolphin จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า สอง แบบ แบบที่ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และแบบมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร นอกจากนี้ BYD Dolphin ยังได้ใช้แบตแบบแผ่นบาง วางซ้อนกันเป็นแถวที่เรียกว่า Blade Battery Technology ที่มีขนาดความจุ สามสิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด สี่ร้อยหนึ่งถึงสี่ร้อยห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี โดยทั้งคู่จะขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า ส่วนอัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง เจ็ดจุดเก้า วินาที และทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการชาร์จไฟของ BYD Dolphin การชาร์จแบบกระแสสลับ เอ ซี รองรับการชาร์จสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับขนาดความจุ สามสิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว ใช้เวลาในการชาร์จ ห้าจุดห้า ชั่วโมง สำหรับขนาดความจุ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว ใช้เวลาในการชาร์จ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมง และสำหรับการชาร์จแบบกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับการชาร์จสูงสุด สี่สิบ กิโลวัตต์ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดความจุ สามสิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว และขนาดความจุ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว ใช้เวลาในการชาร์จ สามสิบ นาทีเท่ากัน ด้านระบบช่วงล่างของ BYD Dolphin ด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam ส่วนระบบเบรก ด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นแบบดิสเบรก พร้อมครีบระบายความร้อน ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยของ BYD Dolphin จะมีความเป็นสมาร์ทคาร์เต็มตัว ซึ่งติดตั้งฟีเจอร์ ดี ไอ Link ที่สามารถเชื่อมต่อกับพาหนะและโลกโซเชียลได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ BYD Dolphin ยังมี digital key สามารถปลดล็อกด้วยสมาร์ทโฟน หรือเช็คสถานะและสั่งงานจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างสะดวกสบาย ตลอดจนระบบความปลอดภัย อย่างถุงลมนิรภัย หก จุด พร้อมระบบเตือนแรงดันลมยาง และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา รวมถึงระบบช่วยขับขี่ต่างๆอีกมากมาย สำหรับ BYD Automobile Thailand เตรียมจะตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทย และเตรียมจะเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู เข้าร่วมโครงการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรัฐบาลไทย นั่นจะทำให้ได้รับส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และบวกด้วยภาษีสรรพสามิตรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน ซึ่งจะทำให้ราคาของ BYD Dolphin หลังได้รับส่วนลดจากภาครัฐแล้ว คาดว่าราคาเริ่มต้นน่าจะถูกกว่า Ora Good Cat รุ่น สี่ร้อย Pro ซึ่งต้องรอติดตามกันว่าตอนเปิดตัวจะสามารถทำราคาได้ตามที่กำหนดไว้หรือไม่ สำหรับโชว์รูมของ BYD Thailand แห่งแรกในประเทศไทย คาดว่าจะตั้งอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใคร กับ Auto Car News ขอบคุณครับ